อ่ำ อมรินทร์ นิติพล เป็นอีกหนึ่งดารานักร้องที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในช่วงยุค 90 แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เจอมรสุมที่โหมกระหน่ำเข้ามาในชีวิตอย่างหนัก เรื่องราวมันมีอยู่ว่า ในสมัยหนุ่มๆ ตอนที่โด่งดังนั้น คุณอ่ำ อมรินทร์ได้ใช้ชีวิตได้ใช้ร่างกายหนักมาก ซึ่งเรื่องราวนี้คุณอ่ำ อมรินทร์ก็ได้เปิดใจเล่าไว้ในรายการหนึ่งว่า เมื่อก่อนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราซึมซับศิลปินตามต่างประเทศมา หมายถึงว่าครอบครัวเราก็รับผิดชอบแค่ตัวเองเท่านั้น ดูแลที่บ้านบ้างในตอนนั้น ก็เลยใช้ชีวิตสุดโต่งมาก อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะใช้ชีวิตกับเพื่อน อยู่กับเพื่อน 3-4 วันก็ทำ มีการแข่งขันกันว่า ถ้าใครนอนก่อน แพ้ แล้วก็ตั้งวงดื่มกันจนเมาแล้วก็ล้มลงไป พอฟื้นได้ก็ลุกมาดื่มกินกันต่อ ซึ่งเราก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด บางครั้งพอฟื้นมาก็รีบไปทำงานเลยทันทีโดยที่ไม่ได้พักผ่อน เราใช้ชีวิตแบบนั้นมาโดยตลอด ตอนนั้นงานเยอะมาก พอใช้ชีวิตสุดโต่งก็เลยไม่มีเวลาพักผ่อน จนทำให้ร่างกายของเราพัง จนมาถึงวันที่เราป่วยเป็นโรคเกาต์ โรครูมาตอยด์ต้องนอนอยู่กับที่ จนเกือบเดินไม่ได้เป็นปี แล้วก็มาเป็นโรคซึมเศร้า มีปัญหาเรื่องของครอบครัวที่ต้องเลิกลากับภรรยาเก่า เรื่องของหนี้สิน จึงต้องงดรับงานทุกอย่าง คือมันหนักมาก แต่หลังจากที่ต้องต่อสู้กับปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วย ปัญหาเรื่องสุขภาพ ปัญหาเรื่องส่วนตัว ด้วยการเอาธรรมะมาบำบัด ซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานเป็นปี จากวันนั้นจนถึงวันนี้คุณอ่ำ อมรินทร์ก็ผ่านพ้นปัญหาต่างๆมาได้ แถมตอนนี้ก็ยังมีงานในวงการเข้ามาอย่างมากมาย แล้วชีวิตก็มีความสุขมากๆ อีกอย่างลูกสาวคนสวยอย่างน้องแอลลี่ ก็เดินตามรอยคุณอ่ำ อมรินทร์เข้าสู่วงการ เป็นทั้งนักร้องนักแสดงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก สำหรับประวัติโดยย่อของคุณอ่ำ อมรินทร์มีชื่อจริงว่าอมรินทร์ นิติพล เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2512 ปัจจุบันอายุได้ 56 ปี เกิดที่โรงพยาบาลราชวิถี คุณอ่ำ อมรินทร์มีน้องสาวที่เป็นดาราก็คือคุณอุ๋มอาภาสิรินิติพล สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการของคุณอ่ำ อมรินทร์เริ่มจากคุณอ่ำได้นำเดโมเพลงของตัวเองที่ร่วมทำกับเพื่อนไปเสนอค่ายเพลงต่างๆ แต่ก็โดนปฏิเสธจนหมดสิ้น จนต่อมาทางบริษัทแกรมมี่รับสมัครนักร้อง คุณอ่ำจึงรีบไปสมัคร แล้วก็มีการ test หน้ากล้อง ผลการ test คุณอ่ำก็ผ่านการ test หน้ากล้อง ซึ่งในช่วงแรกก็ได้เข้ามาเป็นพิธีกรในรายการหนึ่ง ซึ่งก็ได้เป็นพิธีกรคู่กับคุณยูยี่อาริสาอินทุสมิธ ต่อมาก็มีโอกาสได้ออกผลงานเพลงอัลบั้มแรกก็คือชุด 00.55 นาฬิกาลืมตามาอ่ำ หลังจากนั้นคุณอ่ำก็มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลงานการแสดงทั้งละครโทรทัศน์ ทั้งภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีผลงานรวมๆแล้วเกือบ 100 เรื่อง นอกจากงานแสดงงานร้องเพลงงานคอนเสิร์ตงานพิธีกร แล้วคุณอ่ำก็ยังเป็นนักกีฬากอล์ฟที่เก่งมากๆอีกด้วย และก็ยังแข่งรถอีกต่างหากสำหรับชีวิตส่วนตัวคุณอ่ำอมรินทร์ก็เคยใช้ชีวิตคู่กับคุณจอยอัจฉริยาอังคสุวรรณสิริและก็มีลูกสาวหนึ่งคนก็คือน้องแอลลี่ที่ในปัจจุบันนี้ลูกสาวของคุณอ่ำอมรินทร์ก็เป็นนักร้องนักแสดงเช่นเดียวกันหลังจากนั้นเมื่อปี 2557 คุณอ่ำก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าตัวเองได้จดทะเบียนหย่ากับคุณอัจฉริยาแล้วหลังจากที่ทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนานถึง 12 ปีตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปี 2557 สาเหตุที่หย่ากันเนื่องจากการใช้ชีวิตที่ไม่ตรงกันนั่นเอง